EMA คืออะไรนะครับ EMA นะเริ่มเลยนะครับ มันก็คือ moving average หรือเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่นะฮะ มันเป็นเครื่องมือประกอบการตัดสินใจการลงทุนประเภท trend following นะฮะ เป็นเครื่องมือที่นิยมใช้กันมากในหมู่นักวิเคราะห์ทางเทคนิคในทุกตลาดทั้งตลาดเงินตลาดทุนนะฮะเนื่องจากมันถูก mention ว่าเป็น trend following นะ แต่เดี๋ยววันนี้เรามาดูอะไรกันนะครับ ว่ามันจะเป็นอย่างนั้นจริง ๆ หรือเปล่าว่า EMA เนี่ยเขาสามารถเป็น trend following อย่างนั้นได้จริง ๆ หรือเปล่านะ moving average เนี่ยมีหลายอย่างนะ มี simple มี exponential มี average blah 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 นะฮะอันนั้นเราไม่ได้สนใจนะครับ เราโฟกัสที่วันนี้เราโฟกัสกันที่ exponential moving average อย่างเดียวนะครับ ก็คือแปลง่ายๆ ก็คือค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่แบบถ่วงน้ำหนัก ซึ่งเขา EMA เนี่ยเขาใช้ความสำคัญกับราคาล่าสุดมากกว่า simple moving average นะวันนี้เราจะเป็น EMA ล้วนๆ เราจะทำการทดสอบแต่ EMA นะสูตร EMA ก็ราคาปิดลบค่า EMA วันที่ผ่านมาคูณค่าถ่วงน้ำหนัก บวกด้วยค่า EMA ในวันที่ผ่านมาอะไร blah blah นะครับถ้าในตำรานะฮะเขาก็จะบอกว่า EMA เนี่ยจะเป็นค่าเฉลี่ยแบบถ่วงน้ำหนักที่แม่นยำกว่า SMA SMA ก็คือเอาราคา close สมมติว่าเอาราคา close บวกกันหารด้วยจำนวนเพราะนั้นจบสูตร EMA ก็จะยากขึ้นกว่านิดหนึ่งนะครับเขาบอกว่ามันแม่นยำกว่า SMA แต่ผมไม่ได้เทียบนะว่า EMA หรือ SMA อะไรดีกว่ากันนะฮะเพราะปกติผมก็ไม่ค่อยใช้ ถ้าบทผมจะใช้ MA ผมก็เป็น EMA อยู่แล้วนะฮะแล้วผมก็เชื่อว่านักลงทุนส่วนใหญ่ก็จะเป็น EMA นะเทคนิคการใช้ EMA นะฮะอันแรกเลยก็คือดูแนวโน้มตลาดนะอันที่2ก็คือเขาใช้หาเป็นแนวรับแนวต้าน อันที่3เนี่ยเขาใช้เป็นสัญญาซื้อขายได้เลย ดูแนวโน้มตลาดเนี่ยเขาบอกว่าไงเขาบอกว่าถ้าราคาเนี่ยนะอยู่เหนือเส้น MA เนี่ยนะอยู่เหนือเส้น MA เนี่ยเขาก็บอกว่ามันก็จะเป็น bullish อยู่ในสภาวะกระทิงนะแต่ถ้าต่ำกว่าเส้น MA นะไม่ว่าจะเป็น MA อะไรนะถ้าต่ำกว่าเส้น MA นะเขาก็บอกว่ามันจะเป็นสภาวะ bearish เบื้องต้นมันใช้กรองแนวโน้มตลาดได้ก่อนเลยนะอันที่2เนี่ยเขาก็จะใช้เป็นแนวรับแนวต้านได้นะว่านะถ้าคุณเลือก EMA มาสักตัวหนึ่งเนี่ยนะโดนเส้นนี้แล้วมันสะดุ้งหรือแตะเส้นนี้เนี่ยไปก็ไม่พ้นก็ดีดกลับลงมา อย่างเงี้ยนะครับเส้น EMA ก็จะเป็นแนวรับแนวต้านได้เหมือนกันนะครับวิธีการใช้คุณเลือก time frame ที่ชอบ แล้วคุณก็ดูว่า EMA ค่าที่คุณเลือกมันไม่มีอะไรตายตัวนะครับ แต่ว่าหลักๆผมก็บอกเลย ผมใช้ประมาณ 30 40 50 นะแล้วดูว่า 3 ตัวไหนเนี่ยที่มันสะท้อนภาพของ แนวรับแนวต้านได้ใกล้เคียงที่สุดระหว่าง 30 40 50 ผมก็อาจจะเลือกใช้ตัวนั้น ไม่ได้ fix ว่ามันจะต้องเป็น 40 ตลอดกาล 50 ตลอดกาล หรือ 30 ตลอดกาลไม่ใช่ฮะเวลาผมเปิดกราฟแล้วผมจะใช้ EMA เป็นแนวรับแนวต้านนะ ผมเปิดขึ้นมาแล้วผมก็ดูว่า ว่าภาพที่ผ่านมาเนี่ยมันสะท้อน EMA ค่าไหนที่มันสะท้อนแนวรับแนวต้านได้ดีที่สุดก็คือสัมผัสแนวต้านแล้วลง หรือโดนแนวรับแล้วเด้งขึ้นอย่างเงี้ยสะท้อนภาพได้ดีนะครับ เราก็จะเลือก EMA ตัวนั้น นะไม่ต้องเกรงมากนะครับ เราใช้เพื่อดูเป็นแนวรับแนวต้าน นะเราค่อนข้างอิสระกับมันพอสมควร ใช้เป็นสัญญาณซื้อขายนะครับ จริงๆเนี่ยใช้เป็นสัญญาณซื้อขายเนี่ยมันมีหลายรูปแบบ แต่ว่าสิ่งที่ผมจะอธิบายก็คือนะอันนี้เป็นในตัวอย่างเนอะก็คือตัดขึ้นนะครับ เส้นสั้นตัดเส้นยาว เขาจะเลือก EMA 2 เส้น ซึ่งเขาจะเรียกเส้นสั้นกับเส้นยาว เส้นสั้นก็เป็น period น้อยหน่อยนะเส้นยาวก็เคลื่อนไหวเคลื่อนที่ช้าหน่อย ถ้าเส้นสั้นตัดเส้นยาวเขาบอกว่าเนี่ยคือจังหวะ long นะครับ เส้นยาวตัดเส้นสั้นเนี่ย อันนี้ก็คือจังหวะ short นะนี่เขาใช้เป็นสัญญาณซื้อขายได้นะครับ ตัดกันซื้อ หรือ price จะตัด EMA อย่างเดียวก็ซื้อก็ได้นะหรือ price จะตัดลง EMA เส้นเดียวก็ได้เลือกมาสักเส้นนะครับ ตัดลงแล้วคุณจะ short ก็ได้ นะอันนี้ก็จะเป็นการใช้ EMA
สนใจสอบถามเพิ่มเติม สแกน QR Code ได้เลยค่ะ